สวัสดีค่ะ วันนี้ NK Family Journey นะคะ จะพาไปขึ้นเรือเฟอร์รี่นะคะ ไปที่เกาะพะงันค่ะ เราจองของราชาเฟอร์รี่ไว้นะคะ ก็เลยไปจอดรถนอนที่ท่าเรือดอนสักเลยค่ะ คิวของเรานะคะ วันที่ 22 กุมภานะคะ เราจองออนไลน์ไว้กับราชาเฟอร์รี่นะคะ รอบ 8 โมง แต่เนื่องจากว่ารอบตี 5เนี่ยมีที่ว่าง เราก็เลยได้ไปรอบตี 5ค่ะ ค่ารถบวกคนขับนะคะ 550 ผู้โดยสาร 1 คน 210 บาทค่ะ ถ้ามีเพิ่มก็บวกไปเลย 210 บาท จองออนไลน์นะคะ มีค่าบริการ 15 บาทค่ะ รวมทั้งหมดเราของบ้านเรานะคะ 775 บาท ก็จะมีตั๋วแบบนี้มานะคะ แล้วก็เอาไปแลก ตอนนี้ตี 5แล้วนะคะ รถได้ทำการลงเรือเฟอร์รี่เรียบร้อยแล้ว รอประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะถึงเกาะพะงัน รอวนไปค่ะ รอไปเรื่อยๆเลยค่ะ ข้างบนเรือเฟอร์รี่มีห้องน้ำบริการนะคะ สะอาดสะอ้านน่าดู เข้าไปอ้วกแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าเมาเรือ ข้างบนเนี่ยจะไม่ค่อยมีผู้โดยสารขึ้นมานั่งหรือว่ามานอนเท่าไหร่ เพราะว่าเห็นแต่เขานอนในรถกัน แต่ข้างบนก็สะดวกสบายดีนะคะ กว้างขวาง ไม่มีคนเลย
ด้านนี้คือเกาะสมุยนะครับ เกาะสมุย ตอนนี้เรากำลังผ่านเกาะสมุยมา ครับ แล้วด้านหน้าของเราที่เห็นเป็นเงาเงา นั่นคือเกาะพะงันนะครับ ตอนนี้เรา ใกล้จะถึงเกาะพะงันนะครับ เราออกเดินทางตั้งแต่ตี 5ตอนนี้6:30เรามาถึงเกาะสมุยนะครับ อีกชั่วโมงเราจะถึงเกาะพะงันนะครับ ตรงนู้นฝั่งครับ เรามองไม่เห็นฝั่งเลยครับ
น้องหมาสามารถขึ้นเรือเฟอร์รี่ได้นะคะ ก็ให้อยู่ในรถเข็นหรืออยู่ในกรงเนาะ ไม่ให้ออกมาเดินเพ่นพ่าน เด็กๆเก่งมากเลย ไม่เมาเรือเลยค่ะ ชิลๆ เราก็ได้แต่รอวนไปนะคะ 3 ชั่วโมงเอง โพสท่าถ่ายรูปสวยๆไป แต่ภายในคือท้องไส้ปั่นป่วนมาก โพสไป โพสไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่จะถึงนะ นั่งทำมิวสิกวิดีโอหลายเพลงแล้ว ก็ยังไม่ถึงสักที ไปค่ะ ถึงแล้วเกาะพะงัน เย้เย้ อ่ะแล้วก็ต้องไปต่อแถวเหมือนเดิมเหรอ
เช็คคิวเช็คคิวเช็คโควิด เช็คโควิด
อ๋อ ตรวจโควิดก่อน
ขึ้นเกาะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปตรวจโควิดกันนะคะ เราถึงเกาะพะงันเรียบร้อยแล้ว 7:40
ตั้งแต่เป็นว่าผ่านมาทุกที่ไม่เหมือนที่เกาะพะงันนะครับ เพราะว่าท่านมาพักค้างนะครับท่านก็ต้องดูแลเราด้วยนะครับมากันแล้วนะครับ
ตรวจผ่านกันหมดทุกคนแล้วนะคะ เดินทางต่อไปเลยค่ะ ยาวไปยาวไป